อ่ามัน นี้นะครับมันเราจะมาเล่นเกม minecraft อ่า นี่ เรากำลังเก็บของนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเก็บของเสร็จแล้วแล้วก็ เอาเทียนไปด้วยนะ นี่ เอาเทียนแล้วก็เอา กล่องเอาหีบไปด้วยนะ แล้วก็ ไปตัดต้นไม้นะครับ อ่า นี่ นี่ตัดเสร็จแล้วก็ ดูแบตเตอรี่นะอ่าเพื่ออะไร อืมแล้วก็ดูแมปนะนี่แล้วก็เดินลงหิมะแต่ก็ยังหลุดออกมาได้อยู่ ก็เดินไปเรื่อยๆนะไม่รู้จะทำอะไรก็ เดินไปหาหินนะฮะ อ่า ก็ นี่เดินเดินกระโดดกระโดดก็เดินไป เจอภูเขาหินอันเล็กๆนะแล้วก็จมลงไปในหิมะไปแล้ว นี่ อันนี้ก็ขุดหินอยู่นะครับ อ่าขุด นะอ๋อนี่ตัดภาพมาตอนขุดเสร็จแล้ว แล้วก็คราฟขวานเหล็กเอ้ย pickaxe เหล็กนะครับ แล้วก็ขุดเป็นทาง ขุด ทำไมไม่รู้นะ นี่ แล้วก็คราฟเตาถ่านนะฮะเอาไว้เผา ก็ขุดดิน อ๋อมาเอา เหล็กนะฮะ นี่เหล็กเยอะตรงนี้มีเหล็กซ่อนอยู่ นี่ขุดเหล็ก นะครับ นะ แล้วก็ไม่มีเหล็กแล้วก็ เดินทางต่อเลยครับ ดูแมป นี่ เจอซอมบี้นะครับซอมบี้วิ่งมาตั้งแต่ไกล ข้างล่าง มันจะมีอะไรหรือเปล่า มองไปรอบๆนะไม่เห็นอะไรเห็นแต่ภูเขากับต้นไม้นะจะลงไปข้างล่างแต่ ยังไม่ลงตอนนี้นะก็เลยหนีซอมบี้มันยังไม่ตายก็เลยกระโดดนะแล้วก็ เจ็บเองนะซอมบี้ก็ตาย เพื่ออะไร นี่ตรงนี้นะ มันมี ภูเขา ภูเขาไฟหรือเปล่านะขนาดใหญ่เหมือนภูเขาไฟนะก็เลย ก็เลยเปิดแมปแล้วก็จะวิ่งไปนะ นี่แล้วก็วิ่งมา อ่า วิ่งมา แล้วก็จมลงไปอีกรอบนึงนะครับ นี่ก็ นี่เห็นแล้วภูเขาเป็น เป็นหินนะครับ อ่า แล้วก็ซ้ายมือนี่มันจะมี ตรงนี้มันจะมีสีไดมอนด์ ไม่ใช่ มันคืออะไรไม่รู้นะครับ
Six hours later.
แล้วอีกรอบหนึ่ง อันนี้กระโดดนะครับ แล้วก็กระโดดไม่ถึงนะ ก็ตกอีกรอบหนึ่ง แล้วก็จะวิ่งไปนะครับ จะวิ่งไปดูใกล้ๆ แล้วก็จมอีกรอบหนึ่ง
Three hours later.
อ่า อันนี้ก็มาได้แล้วนะ เราจะออกมาได้ แล้วก็ยัง ยังออกไม่ได้อยู่ดี นี่มันมีก้อนหนึ่ง แล้วก็มีสองก้อนนะ นี่ ตรงนั้นมีอีกก้อนหนึ่ง นี่ ตรงนี้ เอา แล้วกล้องมันหันไปไหนวะ นี่ ตรงนี้มีเหล็กนะ เหล็กเยอะแยะเลย ตรงนี้ของฟูมากๆนะครับ ก็เลยจะไปฟาร์มตรงนี้นี่แหละ อันนี้มันแหลกนะ นี่ ก็เดินจมอีกรอบนึงครับ นี่หนีซอมบี้อยู่นะ นี่ ซอมบี้วิ่งมาแล้ว นี่นะ อืม นี่ตีซอมบี้นะ ซอมบี้ไม่ ไม่ขึ้นมาก็เลยมองดูก่อน ซอมบี้ตายนะฮะ แล้วก็เลยลงมาคราฟเลย เผา จะเผาถ่านนะ แต่ไม่มี ก็โดนระเบิดไป โชคดียังไม่ตาย วางเตาเผานะ แต่ก็ไม่เผาอะไร ถือวางไว้เฉยๆนะ มองรอบๆมันจะทำอะไรก่อนนะ ตอนนี้แบบ มันนั่นแหละครับ มันไม่รู้ต้องทำอะไร แล้วก็ตีซอมบี้ไป ตีซอมบี้นะ แล้วก็ แล้วก็เก็บของนะ นี่ซอมบี้เยอะแยะเลยก็ ก็อันนี้ก็เย็นแล้วนะ หลังจากตีซอมบี้เสร็จนะครับ แล้วก็เกิดสิ่งนี้ขึ้นนะ
Monster, how should I feel? Creatures lie here.